เราได้ของเยอะอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาซื้อแตงโมต่อนะคะ กับมันเอาโซนมันนี่เหรอพ่อ มันเหรอพ่อมัน ไปซื้อมันด้วยทุกคน เอามันไปนึ่งกินอร่อยอร่อยทุกคน เรากำลังเดินดู ไปส่งลูกสาวคนโตมาแล้วก็เราก็แวะมา เดี๋ยวไปดูทุกคนว่าเราจะซื้ออะไรต่อ โมนะทุกคน เรามาซื้อแตงโมอีกแล้ว ชอบกินแตงโมแตงโมอีกแล้วจ้า นู่นแตงโมสุดลูกหูลูกตาเลยจ้า แตงโมค่ะแตงโม
ไซส์นี้ไซส์เท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นของลูกค้าสั่งไปแล้วครับเขาโทรมาโทรมาสั่งไว้ตัวนั้นเก้าสิบ
โอ้ดูเก้าสิบยังจะไปซื้ออยู่จะแจกลูกละ
ตลาดไทย เอาพูดใหม่
ลูกละเก้าสิบยังจะไปซื้ออยู่ใน ตลาดจตุจักรวันนั้นเจอเห็นปะ ลูกไหนที่ประมาณสามวันจะกิน สามวันเหรอ อันนี้จัดตก มารถคนละ
ขออนุญาตพ่อค้านะคะ ไหนดูดิ
มารถคนละคัน
มารถคนละคันใช่ไหม โอ้ พ่อไปยืนตรงนั้นนะไหนแม่ถ่ายภาพได้แตงโมได้ส้มได้มะม่วงทุกคน
โอ้โห
นู่นได้เยอะเลยตอนนี้ก็แตงโมขึ้นรถละ
โห
ขาดอะไรนะ มัน
พอแล้วกลับแล้วไม่ไหวแล้ว
มันมันไปนึ่งไม่ได้ มันไม่ได้
ไม่ไหวลงไปซื้อเลย
พ่อพ่อลงไปยกเอามันน่ะ ขาดมันทุกคนแล้วก็ผลไม้ให้ลูกสาว น้องไป เข้าตลาดผลไม้นานาชาติจ้า วันนี้มีลูกสาวคนสวยอยากเข้าตลาดผลไม้นานาชาติจ้ะ เราจะซื้ออะไร น้องคิมอยากกินอะไร
นี่ไงสตอ
ไหน
ข้างหน้าเลยนะ
สตรอเบอรี่เหรอ
โอ้โห
นี่แหละแยกนี่แหละเนาะที่เรามาตอนนั้นเนาะ ที่มันขับรถโผล่มานะพ่อ
อืม
ออกเดินทางกันเลยทุกคนอันนั้นคืออะไรนะ
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ อุ้ยโอเค